เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้วคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงพื้นที่ไปที่เมืองปานจังหวัดลำปางค่ะเพราะได้ข้อมูลมาว่าในเมืองนี้เนี่ยมีผู้ที่เปราะบางไร้ที่พึ่งอยู่เป็นจำนวนมากแล้วนี่ถือว่าโชคดีอย่างมากนะคะเพราะว่าผู้ใจบุญจากหลายหน่วยงานค่ะรวมกลุ่มกันแล้วก็หอบน้ำใจมากมายลงไปช่วยเหลือในพื้นที่บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามพร้อมๆกันกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
วันนี้คนส่งยิ้มได้เดินทางมาที่จังหวัดลำปาง ลงพื้นที่พร้อมหน่วยงานภาครัฐอย่างพม.ที่ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคมากน้อย ให้แก่ผู้ยากไร้ กลุ่มเปราะบาง คนชรา คนพิการ ในพื้นที่อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง
รู้สึกดีใจมากครับที่ว่าท่านนายกอบจเขามาช่วยเหลือบ้านหมู่บ้านผมครับ เพราะว่าถ้าว่า ท่านเขามาช่วยเหลือก็ผมหัวเป็นยังไงครับเวลาฝนตกอย่างน้ำท่วมน้ำนอง มีที่ลงครับต้องอาศัยลงทางข้างเลยครับเพราะมันเป็นพื้นที่มันต่ำครับที่จะอุ้มป่อเข้าห้องน้ำอย่างมันลำบากห้องน้ำก็อยู่ไกลเลยครับ
วันนี้ 14 ครอบครัวได้ยิ้มออกจากน้ำใจ แรงห่วงใยที่ทางหลายหน่วยงานร่วมสร้างสรรค์สร้างความสุขมามอบให้หลายครอบครัวคงได้แบ่งเบาภาระนี้ได้ไม่มากก็น้อย และหลายครอบครัวคงได้มีรอยยิ้มที่ผ่านคราบน้ำตาจากในอดีต
พม.มอบความสุขนะครับใส่ใจชุมชนโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและศูนย์คุ้มครองคนไร้พึ่งเนาะ ก็ไม่ต้องไป ดูแลคุณพ่อนะครับการดูแลคุณพ่อนี่เป็นสิ่งที่ดีเนาะได้บุญด้วยนะครับผม มาอยู่เนี่ยผมไม่เห็นว่า ผมต้องการที่ชาวบ้านที่มีสภาพอย่างนี้ไม่ได้ต้องได้รับการช่วยเหลือและก็ช่วยเหลือไม่พอและต้องทำให้ดีด้วยนะครับผมโอเคนะครับต้อง ถ้าผมไม่ได้มาวันนี้ถ้าไม่มีท่านนายกไม่มีท่านสจผมก็ไม่ได้มาหรอกเนาะถือว่าได้มาแล้วก็วันนี้ทีมงานของสื่อมวลชนก็มาแล้วก็ทีมงานของ หน่วยงานรัฐภาคราชการทุกภาคส่วนก็มาเนาะโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้โอเคครับผม
ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมใจกัน แสดงพลังแห่งน้ำใจอันยิ่งใหญ่นี้ที่ให้หลายชีวิตได้พอมีกินมีอยู่ และยังไม่ลืมผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ที่รอน้ำใจของทุกท่านมาประทังและจรรโลงหัวใจ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ